ครับวันนี้นะครับโจ๊กนะครับจะมาแนะนำโปรโมชั่นนะครับลูกค้า สาม กลุ่มประเภทหลักๆนะครับก็คือกลุ่มแรกก็จะเป็น พนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีนะครับสลิปเงินเดือน หรือข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับ อันนี้ก็คือไม่ต้องมีเครดิตผ่อนอะไรมาก็ทำได้นะครับ หรือจะเป็นกลุ่มที่อาชีพอื่นๆแต่มีประวัติผ่อนเครดิต มีสินเชื่อเกิน หนึ่ง ปี ก็คือเครดิตดีนะครับ สามารถทำนะครับโปรโมชั่นสวิฟนะครับออกรถด้วยโปรฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ ย้ำนะครับว่า พนักงานบริษัทราชการ ไม่ต้องเคยมีเครดิต หรือกลุ่มอาชีพอื่นๆแต่เครดิตดีทำฟรีดาวน์ได้นะครับย้ำว่ากลุ่มอื่นๆนะครับต้องเครดิตดีนะครับผมกลุ่มที่สองนะครับก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าไม่เคยมีประวัติผ่อนสินเชื่อใดๆนะครับก็คือเครดิตปกตินะครับสามารถออกรถโปรโมชั่นนะครับดาวน์เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทออกรถได้เลยนะครับผมและกลุ่มที่สามนะครับพนักงานนะครับรับเงินสด นะครับไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับผมเป็นแบบหรือโอนเจ้านายโอนบุคคลทั่วไปกันเองไม่ได้นามบริษัทนะครับ อันนี้ก็ไม่เคยมีเครดิตนะครับ ก็ทำออกได้นะครับ แต่จะเป็นดาวน์เริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน บาท คนค้ำหนึ่งคนนะครับ การันตีออกรถได้แน่นอนขออย่างเดียวนะครับ ทั้ง สาม กลุ่มประเภทนี้ห้ามติดเครดิตบูโรนะครับ ออกได้แน่นอน ยังไง ถ้าสนใจยังไงนะครับ ติดต่อหาโจ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ